สวัสดีจ้าพี่น้อง สิมาผัดผักบุ้งแดงจ้าผักบุ้งนาจ้าพี่น้อง ผัดใส่น้ำมันหอยจ้า เอาไว้ก่อนพี่น้องมันจะเสียว่าไม่หยังจ้า ใส่น้ำมัน อันนี้จ้า ใส่กระเทียม กระเทียมนี่จะเป็นพงนะจ้าพี่น้องว่าเป็นกระเทียมสด แต่ผู้มักเนาะสำหรับตัวของแม่เพ็ญนี่สิกินกระเทียมเจียวบ่กินกระเทียมสด มันสิสูงในหน่อยนึง ก็เนาะอันนี้กระเทียมสดกับใส่ที่กันจ้ะพี่น้อง ใส่ บ่ตัดเลยจ้า อันนี้เป็นน้ำมันหอยจ้า ฝนตก อันนี้จะเป็นซอสแม็กกี้ ใส่ไปเลยจ้ะ ผัดผักบุ้งแบบ บ้านๆเนาะ ตามใส่ นี่จะกินน้ำตาล อันนี้ผงชูรส ประมาณนี้จ้ะ มีน้ำปลาเลยจ้ะ นี่เป็นด้วย ก็ดีเนาะ กินก่อน ลูกนี้เลยจ้ะ ยุบแล้วจ้ะพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งจ้ะ นี่คือได้แล้วจ้ะพี่น้องจ้า เจ๊สิพ่อเราได้จ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง ผัดผักบุ้งแบบบ้านๆจ้ะ บ่ได้หั่น อร่อยจ้า สูตรแม่เพ็ญทำเองจ้า